ไปต่อกันที่เรื่องราวดีๆนะครับให้กำลังใจกับนักกีฬาไทยชุดซีเกมส์ครับล่าสุดอย่าง ทรูมูฟ เอช เองก็ประกาศสนับสนุนนะครับมอบซิมโรมมิ่งซึ่ง Data เนี่ยไม่จำกัดด้วยให้กับทัพนักกีฬาไทยในการเดินทางไปแข่งขันกีฬาซีเกมส์พร้อมสนับสนุนช่างภาพแล้วก็นักข่าวเพื่อส่งข้อมูลถึงแฟนกีฬาชาวไทยครับ เมื่อช่วงบ่ายวันนี้คุณพรินทร์ตันสุเทพวีระวงศ์ผู้จัดการทั่วไปธุรกิจโทรศัพท์ข้ามแดนระหว่างประเทศบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนในฐานะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการด้านการสื่อสารเป็นตัวแทนของกลุ่ม True มอบซิมโรมมิ่งจาก TrueMove H ที่สามารถโทรออกรับสายส่งข้อความและใช้ Non-Stop สี่ จี Data Roaming แบบไม่จำกัดให้กับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยรวมถึงเจ้าหน้าที่คณะสื่อมวลชนเพื่อนำไปใช้ในมหกรรมซีเกมส์ สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ โดยจะแข่งขันในระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โดยคุณพรินทร์ก็บอกว่ากลุ่ม True ยินดีที่จะได้ร่วมสนับสนุนทัพนักกีฬาไทยในมหกรรมระดับกีฬานานาชาติอย่างต่อเนื่องทั้งนักกีฬาปกติและนักกีฬาคนพิการโดยเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารที่จะช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬานอกจากนี้ยังมอบซิมโรมมิ่งให้กับสื่อมวลชนที่เดินทางไปต่างประเทศอีกด้วยเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำข่าวแล้วก็รายงานข่าวกลับมาให้แฟนกีฬาชาวไทยได้รับทราบอย่างทันท่วงที
ค่ะสำหรับ True นะคะปีนี้เราก็จะมอบซิมโรมมิ่งจากทาง True Move H นะคะเพื่อให้ทั้งนักกีฬาไทยทุกคนนะคะรวมถึงโค้ชเจ้าเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนทุกท่านที่เข้าร่วมในการแข่งขันซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะให้สามารถที่จะใช้งานได้โทรกลับหาครอบครัวได้โทรกลับหาคนรักได้นะคะเพื่อที่จะขอกำลังใจในการแข่งขันนะคะรวมถึงการใช้งาน Data ต่างๆในประเทศฟิลิปปินส์นะคะทางสื่อมวลชนเองก็สามารถที่จะใช้ซิมโรมมิ่งจาก True Move H ในการถ่ายทอดการแข่งขันกีฬาต่างๆกลับมาให้กับคนไทยทุกคนนะคะเราคนไทยทุกคนนะคะก็ขอให้ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนในการปฏิบัติหน้าที่นะคะเพื่อนำชัยชนะกลับมาให้กับคนไทยทุกคนด้วยค่ะ
โดยซีเกมส์ สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ก็เป็นซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบ ครับมี สิบเอ็ด ชาติอาเซียนเข้าร่วมชิงชัยใน ห้าสิบหก ชนิดกีฬาไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วม หนึ่งพันสี่สิบแปด คนก็แบ่งเป็นนักกีฬาชาย หกร้อยห้า คนนักกีฬาหญิง สี่ร้อยสี่สิบสาม คนตั้งเป้าเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง แฟนกีฬาทั่วประเทศสามารถร่วมส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยได้ผ่านแคมเปญคนไทยหัวใจนักสู้ก็ติดแฮชแท็กคนไทยหัวใจนักสู้ แฮชแท็ก True เชียร์ไทย แฮชแท็กเชียร์ไทย Together นะครับก็พิมพ์ข้อความส่งกำลังใจไปบนโซเชียลมีเดียด้วยเชื่อว่าทัพนักกีฬาไทยเปิดอ่านและได้กำลังใจที่ดีอย่างแน่นอนครับ ไปต่อกันที่บาสเกตบอล เอ็น บี เอ กันบ้าง Golden State Warrior เองหลังจากแพ้มาเจ็ดนัดรวดเกมนี้บุกไปเอาชนะเมือง